แม่กลับมา ขอบคุณที่วันนี้แม่ไม่ต้องให้เลือดใคร ขอบคุณที่ทำให้กูเนี่ยได้อยู่กับพวกมึงอีกนาน ชีวิตเขาเราคือเราถามว่า แม่แม่คิดว่าแม่ป่วยเปล่าบอก ก็เขาก็ไม่พูดเนาะมะเร็งระยะสุดท้ายเราบอกว่าต้องบอกกับตัวเองนะว่าเราไม่ป่วย จูงมือกันไปเข็นไม่ไหวแม่บอกนั่งไหมเดี๋ยวกูเข็นมึง คือคนป่วยจะเข็นเราเราก็หันไปมองหันมามองแม่แล้วเราก็รู้สึกมีพลังแล้วก็บอกกับแม่ว่าถ้าวันนี้แม่ยังคิดว่าเรายังมีเรามีครอบครัวที่รอเราอยู่วันนั้นที่ไปส่งไว้จุฬากลับมาจากโรงพยาบาลเราไม่รู้ว่าเราจะต้องมารับแม่ในสภาพไหนเข้าใจป่ะทุกคน เราไม่รู้ว่าเราเอาแม่เรามาทิ้งหรือเปล่า เขาก็มองหาเราในว่าแบบมองจนสุดสายตากิ๊บนั่งรถไฟมาจากหัวลำโพงถึงบ้านหมอคือร้องไห้ตลอดเราคิดว่าเราจะไม่ได้กลับไปเจอแม่ แต่สิ่งที่โชคร้ายที่สุดมันมักจะมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นทุกคนคิดไว้เลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนดีเสมอมันเป็นทั้งประสบการณ์เป็นทั้งบทเรียนและทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นแล้ววันที่ห้ามีนางานปีของบริษัทเดอะเจมส์กิ๊บจะพาเขาใส่ชุดราตรีขึ้นไปรับตำแหน่งกับกิ๊บ หอม อืมอ่ะ